น้องโอมี่ โอมี่ น้องโอมี่ <laughs> โอ้โห อืม อืม โหดเกิน โอ้ย เฮ้ย มันไม่เจ็บเหรอวะ อืม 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 โหดเกิน ดุเกิน ดื้อเกิน อืม กัดมือพ่อเลยนะ นี่นี่ ก็จับหัวหน่อย จับหัวหน่อยนี่ จับหัวหน่อย <laughs> อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้กินอิ่มแล้วเป็นอย่างนี้เลยเหรอ หืม มานี่มานี่ อ่ะ <laughs>